สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ ก็เตรียมตัวสำหรับการเปิดฤดูกาลปี 3 ของหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นถึงบรรยากาศการซ้อมต่างๆ นั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราก็จะได้ติดตามสำหรับการกลับมานะคะ ออกงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคสำหรับฤดูกาลนี้นะคะ ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยก็ต่างรอคอยแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยว่าครั้งนี้เนี่ยจะออกมายิ่งใหญ่แล้วก็จะออกมาในรูปแบบไหนบ้างนั่นเอง แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีการเตรียมเปิดฤดูกาลอะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็มีการไลฟ์สดกลุ่มปิดให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันเหมือนเดิมในทุกๆสัปดาห์ไลฟ์ NY อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นไลฟ์ของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแสดงในทุกๆวันศุกร์เสาร์นั่นเองนะคะ ก็มีการขายบัตรก็คือขายบัตรหนึ่งครั้งเนี่ยก็สามารถรับชมได้ทั้ง2ครั้งเลย แล้วแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าจะมี The Musical นะคะ มีลำเรื่องต่อกรที่สลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ได้ชมกันนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีคอนเสิร์ตนะคะ จากทางคณะหมอลำเสียงวิหคที่เรียกได้ว่าสนุกสนานมากๆเลยที่มามอบความสุขให้กับแฟนๆทุกสัปดาห์ แล้วแฟนๆนะคะ ก็เรียกได้ว่ายังเหนียวแน่นนะคะ ก็ได้มีการซื้อบัตรนะคะ เข้าไปรับชมกันอยู่ตลอดเลยนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เราก็ได้มาอัปเดตนะคะ แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับผลงานของหมอลำเสียงวิหค เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ ก็คือแบบเดินทางมาไกลมากๆนะคะ จากไลฟ์แรกๆนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าได้ติดตามตั้งแต่ไลฟ์แรกๆเลย ก็ถือได้ว่าได้เห็นถึงการพัฒนาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงนะคะ หรือว่าการร้องเพลงการทำโชว์อะไรต่างๆ อย่างล่าสุดนะคะ ก็มาถึงไลฟ์ครั้งที่ 65 แล้วนะคะ เรียกได้ว่ายาวนานจริงๆสำหรับครั้งนี้นะคะ ความพิเศษเลยนะคะสำหรับไลฟ์ครั้งที่ 65 เนี่ยก็คือมีการแสดงรำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นนะคะ ในเรื่องคนบาปนั่นเอง ถ้าปกตินะคะ ถ้าแบบติดตามมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ ก็จะแสดงนะคะ 2 วันนะคะ แล้วก็วันที่2เนี่ยจะเป็นตอนจบนั่นเอง แต่ว่าครั้งนี้นะคะ ก็ได้มาอัปเดตว่าสำหรับหมอลำเสียงวิหคในไลฟ์ครั้งที่ 65 เนี่ยจะมีการแสดงเป็นตอนที่ 3 นะคะ ของเรื่องคนบาปนั่นเองก็คือไม่ได้จบที่ 2 ตอน มีต่ออีก 1 ตอนนั่นเองนะคะ ก็คือราคาบัตร 149 บาทนั่นเองแล้วครั้งนี้นะคะ ก็มีการแสดงในวันที่ 3 กันยายนนะคะ ยังไงก็สามารถไป ติดตามนะคะ แล้วก็ไปรอรับชมกันได้นะคะสำหรับครั้งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้รับชมจากทางคณะหมอลำเสียงวิหคกับเรื่องคนบาปในตอนที่ 3 น่าจะเป็นอีกหนึ่งตอนที่น่าติดตามมากๆเลยนะคะสำหรับครั้งนี้น่าจะสนุกสนานอย่างแน่นอน ยังไงนะคะแฟนๆก็สามารถไปซื้อบัตรนะคะ แล้วก็เข้าไปรับชมกันได้นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นชุดเพชรอีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะ ที่เราเนี่ยจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ แล้วก็โชว์ต่างๆนั่นเองนะคะ และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้มาอัปเดตกันนะคะสำหรับเรื่องราวของไลฟ์สดกลุ่มปิดหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ